กลับมาช่วงนี้นะคะ รายการคนหลังข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษนะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนำเสนอกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คุณณชวีไปคุยกับท่านมาในหลากหลายแง่มุม ไปดูแง่มุมสบายๆกันบ้าง หลายคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นในมิตินี้ว่าไลฟ์สไตล์ของท่านจริงๆแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
วิธีการในการดูแลตัวเองของท่านรองนายก ดูแลตัวเองยังไงบ้าง ดูแลตัวเองดีแค่ไหน
ผมไม่มีเวลานะผมตื่นมาตี 4แล้วกลับบ้าน 2 ทุ่ม
ตื่นตีสี่ทุกวันเหรอคะ
ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าวันหยุดเนี่ยอาจจะมีวันตอนเช้าเนี่ยก็ได้ลงเล่นน้ำ
ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
ได้ลงเล่นน้ำได้ออกมาผมออกกำลังกายด้วยการลงเล่นน้ำ
ค่ะ
ครับเพราะว่า
จะมีเวลาเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
เท่านั้น
วันธรรมดาไม่มีโอกาสเลย
ไม่มีฮะ
ตีสี่แล้วภารกิจของท่านรองในแต่ละวันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ประชุมทุกวัน
ตลอดเลย โอ้โหกลับถึงบ้าน2 ทุ่ม
ประชุม 2 ทุ่มทุกวัน
แล้วได้นอนกี่โมงคะ
นอน 3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่มกว่าตีสี่อ๋อเวลาก็ได้อยู่ นั่งสมาธิด้วยไหมคะถึงได้แบบดูแล้วนิ่ง ได้มีโอกาสไหมนั่งสมาธิ
ไม่นั่ง ผมไม่ต้องนั่งผมสมาธิดีอยู่แล้ว
โอ้โหเคล็ดลับให้สมาธิดีทำยังไงล่ะคะจะได้ทำบ้าง
คิดอย่างคุณคิดมั้ง
<laughs> คิดยังไงอ่ะท่านรองจะมารู้ได้ไงหนูคิดอะไรยังไง
เอาคิดอย่างคนโสดคิดน่ะ
แม่ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว <laughs> คิดอย่างคนโสดคิดนะงั้นหนูจะไปยังไงล่ะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าโดยปกติแล้ว ชอบทานอาหารประเภทไหนยังไงเหรอคะ
ผมทานอาหารง่ายๆผมทานน้อยอ่ะ ทานน้อยทานง่ายๆ
เป็นคนชอบผลไม้
ผลไม้ก็ทานไม่ได้เป็นเบาหวาน
อ้าวเหรอคะ แล้วมีวิธีการในการดูแลสุขภาพยังไงอะคะ
แล้วก็ทาน
ออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกอะ
ก็ออกเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ค่ะ ได้มีโอกาสไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็ได้ ไม่มีเลย จะไปที่ไหน ไปยังไง ออกไปข้างนอกบ้านยังไม่ได้เลยเขาตอนนี้ก็อยู่เรียกไปอยู่ที่อยู่บ้านมาบ้านก็มาที่มูลนิธิมูลนิธิก็ไปประชุม
ค่ะ
ก็ กลับมากินข้าวบ้านกลับไปกินที่
ค่ะ
ข้าวที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ประชุม
ค่ะ
แล้วก็คนมาหา แขกมาหาเต็มนะ
เหนื่อยมากไหมคะในแต่ละวันทุกวันนี้
คือจะเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับถ้าพูดจะเหนื่อยก็เหนื่อย แต่ว่าถ้ามีเวลาผมก็อยากจะหลับเนี่ย แต่รู้ว่ามันไม่มีเวลา
ค่ะ สุดท้ายค่ะ วันเกิดของลุงป้อม 11 สิงหา 2488 หวยออกพอดีเลยงวดนี้อะค่ะข้างบน 811 ข้างล่าง 2 ตัว 88 ลุงป้อมล็อกปะคะ
ล็อกได้ไงผมยังไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับ ในเรื่องของ อะไรยังไม่รู้เลยแล้วก็ไม่ค่อยชอบซื้อด้วย
ค่ะ
ไม่ชอบซื้อหวยด้วย ไม่ใช่ไปซื้อไม่ซื้อซื้อที่นับครั้งได้เลยซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
แต่ ค่ะ แล้วทำไมมันเป๊ะขนาดนี้อะทั้งบนทั้งล่างเลย
เอ๊ะผมจะตอบได้ไหมคุณตอบแทนที่
หนูตอบไม่ได้หนูเลยต้องมาถามลุงป้อมนี่แหละ
เออ
โอ้
จะไปตอบยังไงอ่ะ
ค่ะแต่มันเป๊ะเป๊ะนะคะ ตอบอันนี้ไม่ได้งั้นตอบอย่างนี้ได้ไหมคะว่ามันมีโอกาสไหมสลากกินแบ่งรัฐบาลจะอยู่ที่ใบละ80 บาทจริงๆ
ผมไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่ได้ทำ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของทางกระทรวงการคลัง กับทาง สำนักงานสลากกินแบ่งเขาจะต้องคุยกันนะเขาก็พยายามทำนะท่านนายกเองก็พยายามทำ
ค่ะ ค่ะ แต่ยังไม่สำเร็จสักทีเลยยังซื้อกันใบละร้อยใบละร้อยอยู่เลยค่ะ
ให้ อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ตอบไม่ได้จริง